Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got.
Good morning, everyone. How are you today? สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูจูนอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาของภาษาอังกฤษพื้นฐานนั่นเอง เป็นยังไงบ้างคะคำศัพท์ที่ครูจูนให้ไปยากไหมคะจำกันได้หรือยังเอ่ย วันนี้ครูจูนจะมาขึ้นเรื่องใหม่แล้วนะคะ ก็คือเรื่องของ singular and plural nouns นั่นเอง นักเรียนรู้จักสองคำนี้ไหมคะ ว่าใช้อย่างไรเป็นอยู่อย่างไร เดี๋ยวเรามาเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ ก่อนจะไปเรียนรู้เรามารู้จักกันก่อนว่าคำนามที่ใช้แทน คนนี่นะคะนักเรียนคนสัตว์ สถานที่หรือว่าสิ่งของ เพียงอย่างเดียวเท่านั้น เพียงคนเดียวเท่านั้น เพียงตัวเดียวเท่านั้น เพียงสถานที่ที่เดียวเท่านั้น หรือเพียงสิ่งของหนึ่งอย่างเท่านั้น เราจะเรียกมันว่า singular noun นั่นเองค่ะ Singular noun นั้นก็แทนอะไรก็แล้วแต่ที่มีเพียงอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ อย่างเช่น ปาก อย่างเช่นดอกไม้ดอกนี้นะคะ flowers มีเพียงหนึ่งเดียว boy หนึ่งเดียวเท่านั้น house บ้าน ก็มีเพียงสถานที่เดียว cat สัตว์ก็มีเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ ทั้ง 4 อย่างนี้เราเรียกว่า singular noun นั่นเอง มีเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ต้นไม้มีเพียงต้นเดียว คนมีเพียงคนเดียว สัตว์มีเพียงตัวเดียว และบ้านก็มีเพียงที่เดียว เราเรียกว่า singular noun หรือคำนามเอกพจน์นั่นเองค่ะ หรือคำนามเอกพจน์นะคะ มีเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แล้วอย่างนี้ล่ะคะ ปาก เรามีปากเพียงหนึ่งปากใช่ไหม นักเรียนคิดว่าจะเป็นอะไรคะ เป็น singular หรือ plural noun คะ ใช่แล้วค่ะ หนึ่งปาก one mouth เราเรียกว่า singular noun หรือคำนามเอกพจน์นั่นเอง ที่ว่ามีเพียงหนึ่งเดียวเราจะเรียกว่า singular noun หรือคำนามเอกพจน์นะคะ เรามาดูคำของพหูพจน์ plural noun กันค่ะ หรือว่าพหูพจน์นั่นเองนะคะคำนามที่ใช้เรียกมากกว่าหนึ่งสิ่ง โดยมีคน สัตว์ สถานที่ หรือว่าสิ่งของ นักเรียนสังเกตภาพไหม จะมีมากกว่าหนึ่งแล้วนะคะ 4 อย่างนี้ 4 สิ่งนี้ที่มีมากกว่า 1 นั้นเราเรียกว่าพหูพจน์นั่นเอง หรือในภาษาอังกฤษเรียกว่า plural noun นั่นเองค่ะ ที่ครูจูน mark ตัวสีแดงนี้นะคะ เราเรียกว่า plural noun หรือพหูพจน์ นักเรียนจำไว้เลยพหู มีคำว่าหูใช่ไหมพหูพจน์ หูเรามีสองข้างใช่ไหมคะ ก็คือมากกว่า 1 นั่นเอง คือมากกว่า 1 เราจำไว้เลยว่ามัน plural noun นี่ก็คือพหูพจน์มันต้องมีมากกว่า 1 เราเรียกโดยรวมว่า plural noun นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์กันค่ะ เห็นไหมแตกต่างจากเอกพจน์หรือ singular noun ไหมคะ มีมากกว่า 1 แล้วนักเรียนสังเกตไหมว่ามันเติมอะไรเข้าไปคะ เติม s เข้าไปนั่นเอง flowers flowers เติม s ก็แสดงว่ามีมากกว่า 1 แล้ว boys boys เติม s ก็คือมีมากกว่า 1 house house มีมากกว่า 1 บ้าน 1 ที่แล้วเราก็เติม es ไปนะคะ เติม s ไปอย่างเดียวขอโทษทีค่ะ cat cat มีมากกว่า 1 ตัวเราก็เติม s ไปนั่นเองนะคะ ทั้ง 4 สิ่งนี้เราเรียกว่า plural noun นั่นเอง หรือพหูพจน์นั่นเองนะคะ เพราะว่าอะไรคะนักเรียน เพราะว่ามันมีมากกว่า 1 สิ่ง 1 อย่าง 1 คนนั่นเอง นักเรียนสังเกตไหม จะทำให้เป็น plural noun เราจะต้องเติมอะไรเข้าไปด้วยคะ เราจะต้องเติม s ลงไปด้วยทุกครั้งให้มันมีมากกว่า 1อ๋อ พอเติม s นักเรียนจะรู้แล้ว ครูคะ อันนี้มันมีมากกว่า 1 ใช่ไหมคะ แต่คำศัพท์บางเฉพาะถ้านักเรียนได้ขึ้นไปเรียนแบบรุ่นพี่ก็จะมีคำศัพท์ที่ว่า อ๋อ คำนี้มันจะเติม s คำนี้มันจะไม่เติม s เดี๋ยวมันจะเรียนลึกลงไปอีกนะคะ สังเกตได้เลย plural noun หรือพหูพจน์พหู นักเรียนจำไว้เลยพหูพจน์จะมีมากกว่า 2 เพราะหูเรามี 2 ข้างใช่ไหมคะลูก จำอย่างนี้นะพหูพจน์นี่คือมากกว่า 2 แน่ ๆ เลย มาทบทวนอีกรอบค่ะ ถ้ามีหนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างหนึ่งคนหนึ่งสถานที่ คือ singular nouns นั่นเอง หรือคำนามเอกพจน์นะคะ หรือถ้ามีมากกว่า 1 ขึ้นไป มี 2 มี 3 มี 4 มี 5 มีถึงพันเลย เราจะเรียกโดยรวมว่า plural nouns หรือคำนามพหูพจน์นั่นเอง งงไหมคะเด็กๆ เด็กๆ ลองดูรอบห้องเราเลยนะคะ ดูที่นักเรียนตอนนี้นักเรียนเรียนอยู่ตรงไหนของบ้านนักเรียนดูรอบตัวเราเลยว่ามีอะไรบ้างที่มีหนึ่งสิ่ง หรือว่ามีอะไรบ้างที่มีมากกว่าหนึ่งอะไรอย่างเช่น โต๊ะวางโน้ตบุ๊กโต๊ะวางคอมเรานี่มีเพียงหนึ่งเดียว เราก็จะเรียกว่า a table a table ก็คืออะไรคะนักเรียน a ครูจูนเติม a ไป a table ก็คืออะไรคะลูก คือ singular noun นั่นเอง หรือคำนามเอกพจน์นั่นเอง หรืออะไรที่มีมากกว่าหนึ่ง อย่างเช่น ต้นไม้หน้าบ้านเราเยอะมากๆเลย trees many trees เลย มีหลายต้นมากๆเลยใช่ไหมคะ มีมากกว่าหนึ่งแล้วค่ะ เราจะเรียกอะไรคะ เราจะเรียกว่า Plural noun นั่นเองก็คือคำนามพหูพจน์นั่นเองนะคะ ยากไหมคะเด็กๆ พอเข้าใจกันไหมคะ วันนี้ครูจูนขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ให้นักเรียนได้เรียนรู้ของคำว่า singular noun คำนามเอกพจน์ กับ plural noun คำนามพหูพจน์สองคำนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้หลักการการเติม s มีหลายหลักการมากๆเลย วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอนักเรียนกลับไปทบทวนทำงานให้เสร็จเรียบร้อย อย่าปล่อยให้งานค้างกันนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย Have a nice day.